ไปทุกคนไปฮอดแล้วเด้ฮอดตลาดแล้วนะโอ้โหเข้ามาตลาดบรรยากาศคือเก่านะทุกคนนี่ร้านซูชิที่เคยกินนะร้านซูชิของกินก็หลายอยู่นะทุกคนของกินก็เพียบมีทุกรูปแบบนี่ก็ปลาเผานะของหลายอยู่นะทุกคนไปไปน้ำปั่นที่เคยกินนะส่วนนี้ก็เป็นขายเกิบขายรองเท้านะทุกคนขายกระเป๋าก็มีส่วนเพิ่นเฮ็ดกว้างกว่าเก่านะทุกคนเพิ่นเฮ็ดกว้างกว่าเก่ามารอบก่อนนั้นอยู่แถวนี้มันสิแคบนะทุกคนแต่ว่ามารอบนี้เพิ่นมีร้านขายเสื้อผ้ามาหลายร้านอยู่นะแล้วก็มีสไลเดอร์นำนะบ่ได้มาโดนนะเออว่ะก็มีร้านขายเสื้อผ้าหลายร้านนะทุกคนนี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตลาดบ่ใหญ่ตลาดบ่ใหญ่ปานใดใส่ได้คนข้อยเสื้อผ้าก็โตละห้าสิบเก้าบาทสองโตร้อยนะทุกคนเสื้อผ้าผู้หญิงมีอยู่นะมีสไลเดอร์เดี๋ยวเบิ่งสไลเดอร์นะทุกคนเอ๊ะโซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้านะทุกคนเสื้อผ้าแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็ฝั่งเบื้องนั้นข้างในเบื้องนั้นก็จะเป็นขายกับข้าวนะเป็นโซนไผโซนมันนะทุกคนกับข้าวก็มีหลายอย่างนะสำเร็จรูปเรียบร้อยไข่พะโล้ก็มีบรรยากาศขนมขนมหวานเหรอ
มีแซ่บตัวนี้
ขนมหวาน มาตัวนี้เลย
จะเจอตัวนี้บ่
เออข้อยอยากกินตัวนั้นเว้ยข้าวดอกซองวะ
อืม
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้นะ
ลำใหญ่อะ
กินนมหวานนะทุกคน แดดออกมาแล้วแดดออกมาแล้วนะทุกคนโอ้ร้อนหลาย โอ้โซนขายเสื้อผ้าต้นนี้ก็ยัง หมูย่าง ขายหมูย่างนะ ครับ บรรยากาศ แวะซื้อนมหวาน จักหน่อยนะทุกคน โอ้บรรยากาศ คนก็ บ่หลายปานใดนะ เพราะว่าเพิ่นกำลังมา ฮอด เอาหยัง ไปซื้อผักไปที่ปะ โอ้มีฮอดกล้วยหอม โซนขายผักหอม ใหม่ๆสดๆกับเพียบนะทุกคน หมากกล้วยมีแต่งามๆนะ ผักสดก็หลายนะทุกคน ใส่พริกใส่สุดต้มยำต้มยำ เพียบ บรรยากาศโอ้ ฝั่งเบื้องนั้นเป็นขายหมูขายไก่นะทุกคนฝั่งเบื้องนั้น โซนสุดทางเลยนะ บรรยากาศ
ยังไงคะล่ะ
โอ้ย
สิเอาอันนั้นบ่ บางมีนะ
บ่เอาดอก ไปไปย่างไกลไป แวะซื้อน้ำมะพร้าวก่อนนะทุกคนจักหน่อยนะ บรรยากาศขายน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว
เอามาฝากแล้วล่ะมาสินะ
เอาน้ำมะพร้าว อันนี้เก๊กฮวย มีเก๊กฮวย น้ำมักซีดาน้ำลำไยแล้วก็เก๊กฮวยน้ำมะพร้าวนะทุกคน เอาน้ำมะพร้าวก่อนจักหน่อย โอ้แดดเป็นแดดแล้วทุกคน ใช่แล้ว ซื้อเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ย่างไปทางใดเดต่อนะ ซื้อเอาหยัง โอ้มีแต่หน่วยงามๆ สีงามขนาด นอดขนม
นี่หมูยอง
ตัวนี้ว่าหมูหยอง
อืม นี่แหละหมูยอง
เอานี่ก็ได้นะ
นี่ตัวนี้ก็หมูยองคือกัน เลือกเอามาได้หาสามอย่างอ่ะ
ครบสามอย่างเหรอ
นี่สาม
สามอย่าง เดี๋ยวขนมก่อนนะทุกคนกินขนมเด้อ ตัวนี้ได้คือหยัง เอานี้อันหนึ่งนะเป็นตาแซ่บ ว่ะ สามอย่างเท่าไหร่ล่ะ อยู่ป่าย สามอย่างห้าสิบอ๋อสามอย่างห้าสิบนะทุกคน แม่ค้าที่เคยซื้อน้ำเพิ่น สามอย่างห้าสิบบาท ส่วนในก็มาเกี่ยง ลูกส้ม อ้าวโอเคทุกคนหลังจากเลาะตลาดมา ออกออกมาเรียบร้อยนะทุกคนซื้อของมาเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งผลงานก่อนจะหน่อยนะทุกคน อะไรกับเขาว แล้วก็มี ส่วนมากมีแต่ หวานๆเย็นๆนะทุกคนขนมเพราะว่าอากาศมันร้อน กลับเลยนะแต่ว่าสินั่งเล่นก็จะหน่อยเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงนะทุกคน อยู่สนามกีฬาสนามบอลพุ่นนะ
ไปคอยที่ได้เบิ่งเหลืองไปเด้อ
บรรยากาศ นี่ข้างๆนะทุกคน นี่ เป็น ตลาด มาตอนนี้ก็เป็นสนาม กีฬา เตะบอลนะ บรรยากาศยามแลงก็เย็นดีอยู่ แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยโอ้อากาศร้อนหลายนะทุกคน แต่ว่าค่ำมากอะ อากาศเย็นดี บรรยากาศพวกเด็กน้อยแดนเล่น เออสายหนาวความมาสิบเบอร์จะน้อย ร้อนหลายนะ ไปเมื่อวันนี้นะทุกคน ไหนจะโม่มาสองหน่วย กลับแล้วบัดนี้ อ่ะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยว เจอกันโอกาสหน้านะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าติดงานแล้วก็ มีตั้งแต่ ถ้าไว้โอกาสหน้านะทุกคนเดี๋ยวว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะทุกคน